สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูมีข่าวจากฝ่ายกิจการนักเรียนจะแจ้งว่ากิจกรรมการเลือกตั้งประธานนักเรียนในสัปดาห์หน้าเนี่ยให้นักเรียนแบ่งทีมผู้สมัครออกเป็นสองทีมจ้า แล้วก็จัดทำป้ายหาเสียงแล้วก็หาเสียงกันในวันจันทร์นี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกิ่งพลอยรอดม่วง ผู้สมัครประธานนักเรียนหมายเลขหนึ่ง พรรคนี้ใจบางอยากชวนคนข้างๆมาเลือกเรา พวกเธอก็รู้ว่าเราลูกใคร พ่อเราใหญ่สุดในโรงเรียน อยากได้อะไรให้บอกเรา เดี๋ยวเราให้พ่อจัดการให้ ขนมด้านล่างหยิบกันได้เลยนะ เราซื้อมาเลี้ยง
สวัสดีครับทุกคน ผมเด็กชายอภิวัฒน์ ธาตุบุรีนะครับ ผู้สมัครประธานนักเรียนหมายเลขสองนะครับ เออไม่ทราบว่าทุกคนมีเบอร์ที่เลือกหรือยังฮะ ถ้ายังไม่รู้จะเลือกพรรคไหนเนี่ย มาเลือกพรรคในใจผมก็ได้นะครับ
แต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ
อย่าลืมเลือกเบอร์สองเป็นประธานนักเรียนล่ะ รักผมเลือกผมนะครับ ผมอาสามาพัฒนาโรงเรียนนะครับ เบอร์สองนะครับ
ครูคะ ครูคะ หนูเห็นเบอร์หนึ่งแจกของค่ะ
ถ้าหากเราไม่ซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่เราทำ ใช้อำนาจของผู้เป็นใหญ่ในการหาเสียง แจกของ ซื้อเสียง ก็จะทำให้โรงเรียนขาดการพัฒนา ดังนั้นเราควรเลือกคนที่ดี กล้าหาญ ซื่อสัตย์มาเป็นผู้นำของเรา เพราะการเลือกตั้งประธานนักเรียน เป็นวิธีทางหนึ่งในการเตรียมตัวในการออกไปเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ ถ้างบประมาณแผ่นดินเปรียบเสมือนไอศกรีมแท่งหนึ่ง ไอศกรีมแท่งนี้จะถูกส่งต่อไปเรื่อยๆ และถูกกัดแทะตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง กว่าที่ไอศกรีมแท่งนี้จะถึงจุดหมายปลายทางก็เหลือน้อยเต็มที การพัฒนาประเทศชาติจึงไม่เกิดผลอย่างที่ควรเป็น และสูญเสียโอกาสในการพัฒนาศักยภาพและขีดความสามารถให้มีความเข้มแข็งทัดเทียมประเทศอื่น
ขอโทษนะคะ ต่อไปนี้จะไม่ทำแล้วค่ะ
คนที่ไม่มีความสุจริต คนที่ไม่มีความมั่นคง ชอบแต่มักง่าย ไม่มีวันจะสร้างสรรค์ประโยชน์ส่วนรวมที่สำคัญอันใดได้ ผู้ที่มีความสุจริตและความมุ่งมั่นเท่านั้น จึงจะทำงานสำคัญยิ่งใหญ่ที่เป็นคุณเป็นประโยชน์แท้จริงได้สำเร็จ ความตอนหนึ่งในพระบรมราโชวาท ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ณ หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง